คุณธนทรขอบคุณค่ะ
เกี่ยวหมดแล้วค่ะ
คุณ CSC ขอบคุณคุณทองถามว่าอะไรนะสามมนตำหาแพงค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะคุณลำไยขอบคุณค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะ น้องมนนะคะก็
คุณสวันมาแล้วมาแล้วคนสวยน่ารักค่ะ
ตำนะคะ โอ้เฟื่องบังใครเนี่ยอะ
อ้าวพี่บาดีบอกได้532เลขหน้า3ใบ157ทะเบียนรถ2ใบโอ้โห
ทนายศักรินได้ตั้งกี่ใบนี่
ของแอดลอมนะ
ได้2ใบอ่ะเลขหน้า
ไม่ว่าจะกี่ใบจะทิ้งหมดก็บอกว่าน่าเสียดายน่าเสียดายคุณไม่ถูก
เลขท้าย2 ตัวได้อีก 1 ใบว้าว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ดีใจด้วยนะคะท่านใดที่ถูกคุณสมบัติค่ะ
คุณพันธิทางเงียบเงียบกินเรียบค่ะ <laughs> ฮะ
ว้าขอบคุณนะคะได้แล้วพี่เฟื่อง คุณพันษาคุณพันษาคุณพันษาเหรอ
อ่านคุณพันษาพันษา
คุณพันษา
ใช่
ขอบคุณนะคะคุณ
ทำไมเหรอ
ให้
ได้เท่าไหร่
ฮะ
ได้เท่าไหร่
ไม่มีการถามด้วย
เอ้ ย
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เฟื่องน้อยใจ
ไม่น้อยใจหรอก
4,000
ว้ายตัดเลขศูนย์ออกตัว2ตัว
มีคนอิจฉาดิบอกว่ารีบบอกตัดเลขศูนย์ออกสองตัว ต้องเอารถดับเพลิงไปดับที่ตาพี่เฟื่องแล้วเนี่ย
<laughs> โอ
ความที่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้ความที่กลัวจะเกินตัวเองว่ะ
้ แอดอุ่นชูเหนื่อยไหมสู้ๆนะเกี่ยวข้าวแล้วรีบเก็บให้เร็วนะฝนจะตกใส่ค่ะขอบคุณค่ะคุณดีๆ
ขอบคุณนะคะคุณภาษาขอบคุณค่ะเราคุยเลขกันนะขอบคุณนะคะคุณ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะแม่ทินเขาบอกว่าพายุเข้าเด้อ
ใช่คุณ คุณพี่หรือเปล่าเนาะไม่ใช่มั้งเนี่ย
ไปสามารถไป
วันพรุ่ง
3A 3B ขอบคุณนะ
หอบข้าวขึ้น
คุณแม่สมบัตินะคะขอบคุณ
กินข้าวแล้วเลยให้ไปหอบ
<laughs>
ค่ะ
ข้าวแล้ว
ให้ยายฮันนี่หอบขึ้น
ทำง่ายดูโฆษณาค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
<laughs> นี่นะคะก็น่าจะวันพรุ่งนี้เราจะไปเอาขึ้นก่อนนะคะเนาะ
ขอบคุณ FC ที่ดูโฆษณาแอดนะก็เหมือนได้ช่วยแอดนี่แหละนะคะ
วันพรุ่งนี้เราจะไปเอาขึ้นมาไว้บนที่สูงนะคะถ้าอยู่ในนากลั
คุณสิริขอบคุณนะคุณถนอมขอบคุณภาษา ค่าขนมพี่ล้อ
วมันจะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับค่า
จมเนาะ คุณวนาขอบคุณค่ะคุณ TTAA ขอบคุณค่ะคุณ TTAA กำลังใจคนทำงานที่โคกหนองนาจ้าขอบคุณค่ะ
คุณโพธิโชติคุณข้าว ค่ะ วัดสองสามวิลาวันกับน้องมนสวจะอ๋อจ้า
คุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักกันนะคะคุณรัตนาคุณลำไยคุณตาตาคุณมาโย
โมบินนะคะอันนี้อ่านว่าแบบนี้หรือเปล่านะคะ หัวใจพลังบวกค่ะคุณสุกัญญาคุณสิริแก้วจันทร์สวัสดีค่ะ
คุณวิจิตราคุณนันขอบคุณค่ะ
อยู่แล้ว
เนี่ยนะคะเรามาดูน้องมนนะคะมื้อนี้น้องมนทำอีกแล้วนะคะทำกับข้าวตำหอยนะคะตำหอย
บอกคุณนา ค่ะ คุณนาวันนี้ไม่ซื้อนะ ถูกหวยหมดเลย อย่าลืมนะงวดหน้าแอดไม่ได้นะแอดไว้นะ
เนี่ยนะคะก็ ลองดูนะคะว่า
LOMND เป็นชื่อนะเดี๋ยวจะไลน์มาบอกแอดที่วันที่
สาวมนต้องเอามาตำข้างล่างแล้วนะคะ FC เนาะ
16 ถูกไว้เดือนแล้วนะ
นี่นะคะ
คุณ SP ขอบคุณค่ะคุณสายยนนะคะ
น้องมนนะคะ น้องมนก็ช่วงนี้เกี่ยวข้าวน้องมนก็จะเป็นแม่ครัวให้กับ
คุณต้นน้ำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ล้อมสวัสดี
พวกแม่ๆนะคะ
ค่ะใครที่ทำช่องนะคะทาง
ใช่อยู่วะนี่
นี่เป็นแม่ครัวให้กับแม่ๆนะคะน้องมนนะคะ
FC วันนี้คนสวยขอบคุณเช่นกันค่ะคุณแม่
แอดชัยก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ
แผนกเก็บนะเนี่ย
ขอบคุณ หัวใจบวกน้องเกด
แผนกเก็บ <laughs> เก็บเรียบ
ดีใจด้วยค่ะ
เก็บเรียบนะแผนกเก็บนะ
ดีคุณพันดาขอบคุณนะคะคุณแม่วนาสาวๆด้วยนะคะ
กินทันก็ทันกินไม่ทันเก็บ
<laughs>
คุณขวัญตา
หมด
เก็บหมด
ขอบคุณ สวัสดีทุกคนรักทุกคนขอบคุณนะคะที่รักกันนะคะ
นี่นะคะขอบคุณค่ะ
ที่หลายอยู่
FC
เฟื่องก็ขึ้นไลฟ์พักหนึ่งนะคะเดี๋ยวอยู่ทานกับเขาแล้วเฟื่องก็
คุณ รักเธอของเก่าของโบราณอย่างเงี้ยนะพี่เฟื่อง
จะกลับบ้านฮะ
FC บอกรักทุกคนบอกรักเธอของเก่าๆของทนุถนอม
สวัสดีค่ะ
สะสมวัตถุโบราณไว้
อะไรมา เอ้ยแต่มันพูดดีแม่
อนุรักษ์ไว้
อย่าพูดดังอย่าพูดดังพูดได้แต่อย่าพูดดังขอบคุณ
อนุรักษ์ไว้
อย่างน้อยก็ล้างชามได้
FC ท่าน แน่
นั่น
คุณสมฤดีสวัสดีทุกคนนะคะ
อย่างน้อยใช้ไปเซเว่นได้นะ
น้องเกศสุดาพี่แมว
นาน
เออ
ใช่ใช่ใช
ขอบคุณนะ
อันนี้มันคืออะไรแม่หยังน้ำจิ้ม
่
น้องเกดนะน้องใบบัว
ป้า จะได้แกะแม่เอียงอันนี้เละเทะทิ้งบอก
สามมนจะตำนะ
ตามอะไรเนาะ
ไม่ได้กินดอก
ตามวนเนาะอะไรเนาะ
บอก เราบอก
น้องใบบัวจะพิมพ์อะไรเนี่ย นั่งกับพื้นอย่างนี้แหละดีแล้วไม่เป็นไรหรอก
สามมนจะตำค่ะ คุณยุพา คุณน้อยกับคุณยุพา
น้องเกดนะคะคุณเกดขอบคุณน้องเกดนะคะ โอ
นี่นะคะก็น้องมนต์นะคะก็กำลังตำนะคะ
้ คุณแม่สมบัติขอบคุณนะคะสติ๊กเกอร์ให้หนู ดูตาคนนี้เนี่ย
<laughs> ว้าวว้าวโอ้ย
ขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ชาแนล
พูดเล่นนะคะ FC ไม่มีอะไรนะคะให้ก็ดีแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่ลองเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังคะดูช่วย
พนมสวัสดี
เนาะ
กันตำกับข้าวน่าอร่อย
ค่ะฝากสวัสดีทุก
ขอบคุณค่ะ
กินเผื่อด้วยนะคะ
ดูแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณดี
โอ้คุณ 3A 3B
FC ไม่มีเวลา
นี่นะคะคุณวรรณาสวัสดีค่ะคุณ TTAA
เดี๋ยวแอดคงให้ไปกินหรอกเพราะว่าเดี๋ยวแอดจะกลับแล้วแหละมันมืดแล้วแหละแต่ว่าพี่ฮันนี่นอนนี่ด้วย
คุณ TTA กำลัง คุณพี่โค้งหนองนาขอบคุณค่ะคุณโมบินสวัสดีนะคะคุณสุกัญญา
แต่ก็อยากขึ้นอยู่กับ FC กับตรงนี้สักแป๊บนึงนะ
คุณสิริแก้วจันทร์คุณทันวิชาขายไอศครีมไม่ออกเลยไม่ได้กับเขา
คุณเกสุดานะคุณเกตขอบคุณค่ะคุณเกสุดานะคะ
ขนาดช่วยกันทำก็4
ค่ะไอศครีมไม่
ทุ่มจะได้กิน
แม่
มา
หรือเปล่าไม่รู้
สมบัติขอบคุณนะคะวันนี้
เราหมดแล้วนะ
พี่กุหลาบสวัสดีค่ะคุณเรนูแก๊ง
ถูกหวย 89 เดี๋ยวจะซื้อโกโก้
ทุ่มพอดีไหม
ครัวกลางนางทั้งห้าว้าย
ขอบคุณนะคะ FC คนสวยนะคะค่ะอย่าลืมอะไรอะ อะไรอะ
FC พูดถูกใจมาก
เอาว่าแอดรอบไง
เขาบอกว่าไงแก๊งครัวกลางนางทั้งห้า
โอ้โหมันเลยห้าแสดงว่าสามมนไม่เกี่ยวนี่งั้นน่ะ
อ้าวก็เขาไม่เกี่ยวอ่ะ
โอ้
ไม่เกี่ยวนะคะ
โอ้ยดูทำเสียงโอ้โหทำเสียง
นี่นะคะสามมนเขาบอกเขาไม่เกี่ยวนะคะ
เกี่ยวนะคะ
คุณถาชิวๆสวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่น่ามาอยู่ใกล้พวกคนนี้เลยเนี่ย
คุณวีโวสวัสดีค่ะคุณแม่ละไม
ล้อม
คุณเกียรตินะคะ
ฮะ
ลงบอก
สวัสดีค่ะ
มีอะไรกินบ้างคะป้านี้
แอดล้อมสู้
โอ
เอ
ยำหอ้ย
๊
ใครมาเนี่ย
ดู
ยำหอย
FC ดูนี่
ไหม
เจก็มีนะคะเจ
นี่
น้องหมดแบงค์
เจก็มะเขือ
นี่
หมด
ถั่ว
บุคคล
ถ้าหมดแบงค์นะ
พริก
ปริศนา
คะคุณ
เป็นอะไรไป
มาทั้งที
นม
แล้ว
นะคะ
ไม่มีแรงที่จะยืนแล้วนะคะ
อาแตงเนี่ย
นั่งแบะแปะไปไหนไม่ได้เลย
แอน แตง
แอด